ถ้าเงินต้นเท่ากัน แล้วเราไปอยู่ในแผนที่มันมีผลตอบแทนต่างกัน เงินก้อนในอนาคตเราเนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหน อันนี้เป็นข้อมูลผลตอบแทนของแผนกบขแต่ละแผนณวันที่ 31 ธันวาคม 64 นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปคำนวณให้ดูโดยใช้ตัวเลขของผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปี ใช้โปรแกรม EZ Calculator นะคะ เข้าไปที่เมนู TVM Calculator เลย ตรงนี้หนูสมมุติตัวเลขว่าหักเข้ากบขเดือนละ 1,000 นะคะ 1 ปีก็คือ 12,000 บาท ซึ่งในโปรแกรมเนี่ยค่ะก็จะใส่เป็นยอด 12,000 บาท เป็นยอด 1 ปี แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบไว้ เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเงินออกไปจากเรา แล้วในเงินในอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ แผนหลักนะคะบอกว่าผลตอบแทนย้อนหลัง 4.51% ค่ะ เอายอด 12,000 นะคะ เป็นเลขเดือนละพันปีละ 12,000 นะคะ ใส่ในช่องนี้ ระยะเวลาหนูสมมุติว่าเป็น 20 ปีค่ะ อันนี้เลือกเป็น annually รายปีนะคะ อันนี้ผลตอบแทนของแผนหลักเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีนะคะ 4.51 ไปดูว่าเงินในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ จะได้เป็น 376,851 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูแผนอื่นกันบ้าง แผนหุ้น 65 นะคะ บอกว่าผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 7.98% เดี๋ยวไปลองคิดกันดูค่ะ เราก็เอา 7.98 มาใส่ตรงช่อง annual rate ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จากนั้นไปกดตรง FV อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นยอดที่ได้จากแผนหลักเนาะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ายอดมันเพิ่มขึ้นเป็น 500,000 กว่าบาทเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูแผนอื่นกันต่อค่ะ ถ้าเป็นแผนหุ้น 35 บ้างล่ะคะ ผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปี 5.60% เอา 5.60 มาใส่ตรง annual rate นะคะ จากนั้นไปกด FV อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ จะเห็นว่าผลตอบแทนในอนาคตมันลดลง เพราะว่าเมื่อกี้จาก 7 กว่ามาเหลือ 5.60 นั่นเองค่ะ ไปดูแผนที่ผลตอบแทนต่ำๆกันบ้าง แผนตราสารหนี้กับแผนเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ ถือเป็นแผนที่ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็ต่ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะคิดให้ดูแค่แผนเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้นเนาะ 1.30% ค่ะ เราก็เอา 1.30 มากรอกตรงช่อง annual rate เลยนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าเงินมันจะลดลงไปขนาดไหนค่ะ กด FV จะเห็นว่าเงินลดลงไปเหลือแค่ 200,000 กว่าบาทเองค่ะ ทีนี้ทุกคนพอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเงินต้นที่เท่ากัน ถ้าเกิดเราเอาไปวางไว้ในแผนที่มันได้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันเนี่ย เงินก้อนในอนาคตเราเนี่ยก็จะต่างกันไปด้วย แต่ต้องอย่าลืมนะคะว่ายิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็จะสูงตามไปด้วย แต่ถ้าแผนที่ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนมันก็จะต่ำเพราะฉะนั้นต้องลองเลือกแผนให้มันเหมาะกับตัวเองกันนะคะ